ช่วงนี้เราจะมาเกาะติดความเคลื่อนไหวครั้งสำคัญของ Suzuki ในการเตรียมแผนแนะนำรถมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์รุ่นใหม่ล่าสุด นั่นก็คือ Burgman 400 ปี 2021 หลังจากที่ในช่วงต้นเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา ผมได้รายงานข่าวและวิเคราะห์ถึงความเป็นไปได้ เกี่ยวกับการที่ Suzuki นั้นกำลังเตรียมแผนจะเปิดตัว Burgman 400 รุ่นใหม่ โดยคาดว่าจะเปิดตัวเร็วๆนี้ และล่าสุด Suzuki ได้ประกาศผ่าน Facebook ของตัวเอง ว่าจะมีการเปิดตัวรถมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ วันที่ 10 กันยายน 2564 เวลาประมาณ 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งก็ได้มีการเผยแพร่ภาพทีเซอร์ เป็นภาพโซฟา และก็มีเงาดำเป็น Burgman 400 ชัดเจนมากครับ ไม่ต้องคาดเดาอีกต่อไป ใครที่สนใจก็ติดตาม Facebook Fanpage Suzuki Society Thailand วันที่ 10 กันยายนนะครับ 6 โมงเย็น มารอฟังกันดูครับว่า ราคาค่าตัวของมันนั้นจะปรับเพิ่มขึ้นหรือเท่าเดิม ผมยังจำได้ดีกับการเปิดตัว Burgman 400 ครั้งแรกในเมืองไทย ที่งาน Motor Expo 2019 วันที่ 29 พฤศจิกายน 2562 โดย Suzuki เปิดจองในราคา 199,000 บาท จากราคาปกติ 214,000 บาท มีจำนวนจำกัดเพียงแค่ 100 คันเท่านั้น ก็ปรากฏว่าการเปิดบูธ Motor Expo วันแรกก็มีแฟนคลับของ Suzuki วิ่งกรูกันเข้ามาจับจองกันอย่างมากมาย ในเวลาเพียงแค่ 1 ชั่วโมง 100 คันก็หมดลงไปอย่างรวดเร็วครับ Suzuki ปิดตัวเลขการจองในงานครั้งนั้น 250 คัน เพราะว่าการสั่งเข้านั้นมีจำนวนจำกัดจริงๆ เพราะฉะนั้นใครหลายคนที่แย่งกันจับจองในช่วงงาน Motor Expo 2019 จึงเป็นผู้โชคดีได้ราคาค่าตัวที่ถูกกว่าปกติถึง 15,000 บาท ตลอดช่วงปี 2563 ที่ผ่านมา Suzuki ขาย Burgman 400 สูงสุดอันดับที่ 1 มากกว่ารุ่นอื่นๆที่มีการนำเข้าจากญี่ปุ่นอย่างเห็นได้ชัด มันบ่งบอกอย่างชัดเจนนะครับว่ากระแสของมอเตอร์ไซค์บิ๊กสกูตเตอร์ยังคงร้อนแรงอย่างต่อเนื่องตลอดช่วง 4 ปีที่ผ่านมา หลังจากที่ยามาฮ่าเปิดตัว Xmax 300 ทิศทางตลาดของมอเตอร์ไซค์เมืองไทยก็เปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง และการเปิดตัวในคราวนี้ ผมเองก็ยังอยากเห็น Suzuki สร้างความแปลกประหลาดใจให้กับแฟนๆของ Suzuki ในเมืองไทย อาจจะมีการเปิดจองในราคาพิเศษ เช่น ราคาเท่าเดิม 214,000 บาท แต่ว่าราคาปกตินั้นจะปรับเพิ่มสูงขึ้น อีกอย่างน้อยก็ 5,000 ถึง 15,000 บาท ให้แฟนคลับของ Burgman 400 ได้ตัดสินใจกันอย่างรวดเร็วในการจับจอง ซึ่งจะเป็นการสร้างกระแสให้กับ Big Scooter ของ Suzuki กลับมาทำตลาดได้อย่างดีมากยิ่งขึ้น การปรับเพิ่มราคาในครั้งนี้ก็เป็นเพราะว่าได้มีการปรับปรุงเครื่องยนต์ใหม่ มีการติดตั้ง Traction Control เข้ามาให้ ซึ่งเป็นจุดที่แฟนคลับของ Suzuki ต้องการเป็นอย่างยิ่ง รถ Big Scooter นั้นจะมีแรงบิดที่ล้อหลังมากเป็นพิเศษครับ การมี Traction Control เข้ามาช่วยจะป้องกันล้อหลัง ไม่ให้หมุนฟรี ลื่นไถลได้ง่าย ยิ่งหน้าฝนแบบนี้แล้วก็ใครที่ใช้รถแบบนี้อยู่ จะรู้ซึ้งเป็นอย่างดีนะครับ เวลาวิ่งบนพื้นลื่นๆ ล้อหลังเกิดอาการสไลด์ มีเสียวแวบนะครับ มีเหวอกันได้ จุดเด่นของ Burgman 400 ก็คือเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ 400 cc Double Overhead Camshaft 4 วาล์วซึ่งการปรับปรุงใหม่ในครั้งนี้ มีการเปลี่ยนแปลงองศา camshaft ใหม่ หัวเทียนเดิมมี 1 หัว ของใหม่จะมี 2 หัวเทียนครับ จุดระเบิดพร้อมๆกัน ช่วยกันเผาไหม้ให้สะอาดมากที่สุด ซึ่งก็แน่นอนครับว่าจะมีการปรับจังหวะการจุดระเบิดใหม่ของกล่อง ECM ติดตั้ง catalytic คู่ในท่อไอเสีย ซึ่งจะส่งผลให้เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมมากยิ่งขึ้น ผ่านค่ามาตรฐานไอเสียของ Euro 5 ได้อย่างสบายๆ หลายคนที่ชื่นชอบและเป็นเจ้าของ Burgman 400 บอกเป็นเสียงเดียวกันครับว่า ชอบในความเป็น Compact Luxury ซึ่งก็หมายถึงความหรูหราที่ไม่ใหญ่โตเกินไป ให้ความกระทัดรัด อีกทั้งยังมีดิสเบรกหน้าคู่ที่ให้ความปลอดภัยมากกว่า Big Scooter ของรุ่นอื่น บวกกับโช้คอัพหลังเดี่ยวแบบ link type ปรับได้7ระดับ ซึ่งเป็นจุดขายสำคัญของ Burgman 400 ในช่วงที่ผ่านมา รุ่นใหม่นี้นะครับระบบ ABS จะมีการปรับใหม่ ตอบสนองได้ไวขึ้น เร็วขึ้น มีหลายคนสอบถามถึง top speed ของมันทำได้เท่าไหร่ คำตอบก็คือ 142 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่redline 8,500 รอบต่อนาที ซึ่งตัวเลขไมล์ของ Burgman 400 จะแข็งกว่า Xmax 300 หรือ Forza 350 แฟนคลับของ Burgman 400 ยืนยันเข้ามานะครับว่า ตัวเลขความเร็ว GPS นั้น แตกต่างจากเรือนไมล์เพียงแค่ 1 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเท่านั้นครับ ในขณะที่ของคู่แข่งอย่าง Xmax 300 และ Forza 350 นั้น ตัวเลขเรือนไมล์จะมีค่าคลาดเคลื่อนที่มากกว่าอย่างเห็นได้ชัด อีก 2 วันเท่านั้นครับ เราจะมาดูการเปิดตัวของ Burgman 400 ปี 2021 รุ่นใหม่ มันจะมีราคาค่าตัวเท่าไหร่ จะถูกจะแพงมากน้อยแค่ไหนก็ติดตามกันได้ ผมจะมารายงานให้ทราบทันทีหลังการเปิดตัวครับ